ครับสวัสดีครับ วันนี้มาชมงานส่งวันนี้นะครับ มีเวลาได้ทำวิดีโอ ให้ดูวันนี้นะครับผม ส่งวันนี้ก็จะเป็นคืนกึ่งตีกึ่งทางสามชุดคืนตีโดยตรงสองชุด นะครับผม ตั้งขึ้นบ่วงก็จะอยู่ประมาณนี้ เป็นบ่วงเจ็ดนิ้วเอ็นเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม หลักสแตนเลส สามมิลยาวสิบนิ้ว ใช้ตีได้ครับผมตีอย่างเดียวนะครับผมเดินไม่ติดนะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นคืนเล็กกึ่งตีกึ่งทาง เอ็นเบอร์เก้าสิบบ่วง สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม ใช้ล้อมตัวเมียล้อมตัวผู้ดักทาง ต่อนกต่อไก่ได้หมดครับ เลือกเล่นตามใจเลยครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคืนตีเหมือนกันครับผมบ่วงเจ็ดนิ้ว อันนี้ใส่ลังเก็บไว้ก็จะประมาณนี้ครับผม สีสันก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนชุดนี้ก็เป็นกึ่งตีกึ่งทางเช่นกันครับผมบ่วง สี่จุดห้า ใช้ตีได้ทางได้ครับผม งานนี้จะเป็นหลักสแตนเลสทั้งหมดนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็น บ่วง สี่จุดห้า เอ็น เก้าสิบ เหมือนกันครับผมตัวนี้จะเป็นเยอะหน่อย เพราะว่าลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นชุด สามสิบห้าหลักไอ้สามสิบเก้าหลักนะครับผมตัวนี้ ก็จะใส่ลังเก็บให้อย่างนี้ครับผม เพราะคืนเป็นจำนวนเยอะแล้วครับผม ส่วนราคาสามสิบเก้าหลักนะครับผม ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับผม ตัวนี้ สามสิบห้าหลักครับผม ราคาก็จะอยู่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ราคานี้รวมส่งนะครับ ปลายทางบวกเพิ่มสามสิบนะครับส่วนคืนตี จำนวนสิบห้าหลักราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่ง ปลายทางบวกเพิ่มสามสิบบาทนะครับ นี่นะครับสีก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้สามสิบเอ็ดหลักนะครับผมราคาห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมส่งปลายทางบวกเพิ่มสามสิบบาทครับ ครับผมตัวนี้ยังไม่ใส่ลังเก็บก็จะให้ดูรายละเอียดประมาณนี้ครับผม ตั้งบ่วงขึ้นแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนท่านใดที่สนใจก็โทรติดต่อเข้ามาเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกับช่องของพรานหนุ่มน้อยนะครับคลื่นค่ายพรานหนุ่มน้อย เดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันครับผมว่าจะสวยแค่ไหนครับผม